โอเคครับ อันนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผม วันนี้นะครับมา crack การ์ดนะครับ OP 02 นะ One Piece 2กล่องนะครับผมชุดใหม่นะครับ Day 1 นะ วันที่4เดือน11นะครับผม เราก็จะไม่พูดอะไรกันเยอะนะ ชุดนี้เรียกว่า Paramount War นะ หรือว่าสงครามมารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับธีมก็จะเป็นพวก ทหารเรือเนอะสู้กับกลุ่มหนวดขาวนะครับผมเป็นสงครามนะและกลุ่มลูฟี่เนี่ยออกมาจากคุกนะครับมาช่วย หยุดยั้งสงครามนี้นะครับเพื่อจะช่วยพี่ชายชื่อว่าโปรโตกัสดีเอสนั่นเองนะครับผม มาเริ่มกันด้วย box topper นะครับ ไป box topper ออกมาเป็นปิ้ง ทาชิงินะครับผม สวยอยู่นะ สวยเลยแหละ นะครับ โอเค ต่อนะครับ 2ที่1นะครับ พวกการ์ด common uncom เนี่ย ผมจะขออนุญาตข้ามนะครับอาจจะไม่พูดถึงนะ เราจะมาดูกันที่ rare ขึ้นไปนะครับตัวแรกนะครับ ฮินะนะครับผม ฮินะ blocker ชั้นยอดนะจากกองทัพเรือนะครับ ใบที่2นะครับโจสไดมอนด์โจสนะครับ โอเคต่อมา เป็นเขียวนะ เป็นบรูคนะครับผม ต่อมา skill จินเบนะครับอันนี้โคบี้นะ ใบค่าสีดำนะครับ สีดำนี่เป็นสีใหม่นะสีกองทัพเรือนะครับผม สำหรับคนที่เคยเล่นชุดแรกมาอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมชุดนี้มันมีสีเพิ่มนะครับ ก็เราก็มาสังเกตตรงเม็ดตรงนี้นี่ผมบอกให้ เม็ดตรงนี้มันจะมีทั้งหมด6ช่องนะซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันจะบอกว่าอุ้ย โปรโตกัส DS นะครับขอโทษที่ขัดจังหวะโปรโตกัส DS Parallel Art นะครับใบนี้นะครับ ไม่ใช่ Ghost Rare นะ แต่ก็สวยนะครับ สวยและแพงพอสมควรนะ ประมาณ 7-8 พันอยู่ใบนี้นะ โอ้ เอ๊ะออกเร็วแล้วออกซองที่5อีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้2บล็อกแรกก็ออกซองที่4ซองที่5ตลอดเลยฮะ PA นะครับ นี่นะ โอโตกัส DS ถ้าเกิดว่าเป็น Ghost Rare ข้างหลังมันจะเป็น comic เนอะ โอเคมาว่ากันต่อเนี่ยอย่างใบเนี้ยมันเป็นสีแดงเห็นไหม มันก็จะเป็นช่องสีแดง ส่วนไอ้สีสุดท้ายเนี่ยช่องที่6เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะเขา spoil ออกมาแล้วว่าเป็น กลุ่มของ Big Mom นะครับ นะ ก็คือเกาะโฮเค้กไอแลนด์นั่นเองนะชุดหน้าธีมน่าจะเป็นทางนั้นนะครับ เกาะโฮเค้กนะ โอเค พลเรือเอก เซนโงคุนะครับจอมพลนะเซนโงคุ อันนี้เป็นด้ง PA นะ รูปแชงนะครับ ไปต่อเลยนะ โปรโตกัส DS ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนี่ยไว้ตรงลูฟี่นี่ โอเค สีเขียวลูฟี่นะครับ รู้สึก PA ออกเร็วทุกบล็อกเลยฮะหมายถึงตอนผมเปิดเนี่ยนะ อันนี้เซตโตลีดเดอร์นะครับ skill แม็กเจลแลนนะ โดฟามิงโกนะครับ มิสทรีนะครับ กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมังกี้ดีลูฟี่นะครับผม super rare ไปที่1นะ มังกี้ดีลูฟี่ตัวตีตัวใหม่ของสีฟ้านะครับ สามารถยกตัวอื่นออกได้ด้วยนะวางไว้นี่ก็ได้สีเขียว rare ลูฟี่นี่ชุดนี้เป็นสีฟ้าเพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่เขาแหกคุกออกมานะ คือกลุ่มไหนที่แหกคุกออกมาจะเป็น การ์ดสีฟ้านะครับส่วนพวกผู้คุมหรือว่าพวก ปีศาจในคุกเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะครับผม สีดำก็จะเป็นกองทัพเรือนะ สีเขียวก็มีทั้งพวกวาโนะมีทั้งกลุ่มหมวกฟางนะครับ ปนกันนะส่วนสีแดงของชุดนี้เป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีพวกกลุ่มโจรภูเขานิดหน่อยนะ อันนี้อีวานคอฟนะครับ leader ซาดิจัง ไปเรื่อยๆเลย โอ้เขียวมาอีกแล้วนะครับ ยามาโตะนะ เฮมเมปโปนะครับแฟนเอสนะ อินาซึมะนะครับ ต่อเลยนะ มาอีกแล้วสีดำนะเป็นพวกกองทัพนะครับ มาอีกแล้วไก่ทอด KFC นะครับ อาคาอินุนะครับผม ซากาซึกิ พลเอกซากาซึกินะ โอเคต่อเลยนะยังเหลืออีก2 super rare นะครับขั้นต่ำ ไปต่อเลยนะครับ ดักลาสบูเลตสแควโดนะครับชิกินะครับ บาโทโลมิวคุมะนะครับ skill ของพลเอกนะครับ จอมพลแล้วกัน จอมพลสกาสกินะ เมเทโอเรนมั้ง อันนี้มั่วนะชื่ออาจจะเรียกอย่างอื่นนะ <laughs> คุณเบลเมลนะ ลีเดอร์กราฟ เมาโก้นะครับ เมาโก้ โอเคจะหมดแล้วนะบล็อกหนึ่ง เหลือไม่กี่ซองนะครับ แมงป่องนะ บากิ บากิ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอซึรุ สโมเกอร์ลีดเดอร์ วิสตา เหลืออีก2อันเองอ่ะ ได้เหลืออีก4ซองนะ แต่ฮิตยังเหลืออีก2ฮิตนะครับ มาดูต่อ สุลองนะชิเลียนนะ อันนี้เป็น skill หนวดขาวนะครับ skill หนวดขาวนี่ชื่อคลื่นใต้ทะเลหรือเปล่าไม่รู้นะ แผ่นดินไหวใต้ทะเลอะไรประมาณนี้นะ ต้องกลับไปอ่านการ์ตูน อันนี้เป็น skill โอเด้งนะครับผม โอ้เหลือ2ซองแปลว่า2ซองนี้มี SR ทั้ง2ซองเลยนะ เพราะมันยังเหลือสล็อตอยู่เนอะ มาดูกันเลยนะครับ ซองที่1 SR สีอะไร สีแดงขอให้เป็นหนวดขาว S อยู่แล้ว หนวดขาวนะครับผม หนวดขาวใบที่1ของเรานะ มาแล้วนะครับ โจรสลัดหนวดขาว เอ็ดเวิร์ดนิวเกต นะ ต่อไปอีกซองหนึ่งนะ super rare จะเป็นใคร หรือจะเป็น secret ให้เราเลยไหม เพราะว่า secret ยังไม่ออกเลยเนี่ย เปิดมาจะ2คลิปแล้วนะครับ ฟ้าว่ะ เอ้ย ทำไมมันมีแค่3ใบเองอะ อ้าว ยังไงครับเนี่ย แสดงว่า ไอ้นี่เขานับเป็น1ใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย SR เนี่ย เลยมาได้มาแค่3เหรอ หรือยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้ตกหล่นอะไรไปนะ มันให้แค่นี้ก็แค่นี้วะ ว่าอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> งงเหมือนกันนะ ทำไมบล็อกนี้ออกมาแค่นี้นะครับ ปกติสล็อตนี้เขาต้องไม่ทับกับพวกนี้สิเนาะ ไม่แน่ไม่แน่นะ ผมอาจจะ ดูผิดหรืออะไรบางอย่างนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปต่ออีกบล็อกหนึ่งกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แต่งงอยู่ว่า ทำไม SR ออกมาแค่3ใบนะ โอเค ต่อเลยนะครับ อันนี้ไว้นี่ก่อนแล้วกัน เรียกเพื่อนมา บล็อกสุดท้ายนะ ของคลิปนะครับผม เป็นบล็อกที่2นะ โอเค อ๋อ ผมลืมโชว์ไปอย่างหนึ่งนะ ว่ามันมีมอก.ด้วยเห็นไหม นะ ไม่ใช่บล็อกหิ้วมาจากไหนนะครับ เช่นเคยนะ เปิดบล็อกมาปุ๊บเราก็ต้อง topper ก่อนนะ เพราะมันชื่อบล็อก topper เราก็ต้องเปิดก่อนเลยนะครับ ออกมาเป็น ไอหมีนะครับ <laughs> หมีในคุกนะ มันชื่อมินิโคล่ามั้ง มิโนโคล่าอะไรสักอย่างนะ มิโนโคล่าหรือมินิโคล่าเนี่ยนะครับ โอเค ไอหมีนะ โอเค มาต่อเลยนะครับ อีก 24 ซอง ไถกันเข้าไปนะ ชุดนี้การ์ดมีทั้งหมด 121 แบบนะครับ ก็จะไม่แปลกใจว่าเปิดแล้วมันซ้ำไปซ้ำมานะ เพราะว่า การ์ดญี่ปุ่นมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ โอเค ตัวแรกเป็นบรูคนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดเราได้ PA เป็นไอ้นี่แล้วเราจะได้แค่3ใบนะ super rare เดี๋ยวลองดูแล้วกัน แต่บล็อกอื่นมันก็ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้โคบี้นะครับ โคบี้รูปนี้มันดูขาวดำขาวดำไงไม่รู้นะ แต่มันเป็นภาพสีนะ โอเค ต่อเลย ลูฟี่ ฟิล์ม ต่อเลย ชอปเปอร์ สกิล แม็กเจลัน นะ สีฟ้านะครับ มิสเตอร์ทรี นะครับ PA Leader ก็ยังไม่ออกมาสักตัวหนึ่งนะ <laughs> ต่อไปเป็น Smoker นะครับ ยังไม่มีอะไรดีๆออกมาเลยนะบล็อกนี้นะ ไถไปเกือบ10แล้วเนี่ย เท่าไหร่ละ 6 แล้วนะ 2ที่7 uncom ปิ้ง ดาดัน uncom ตัวหนึ่ง ซาดิจังนะครับ ไป บากี้ สกิลจินเบย์มาแล้วตัวที่1นะครับ สโมเกอร์ นะครับผม Leader PA ของผมนะครับ สโมเกอร์เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าผมใส่ magnet ให้เขาเลยดีกว่า ครับ เป็นใบเก็บของเรานะ ผมเก็บ PA นะ ใส่ในนี้เลย magnet นะครับ แล้ววางโชว์นะ สวยงามต้องระวังดีๆนะ ใส่ magnet เนี่ย การ์ดมันจะเคลื่อนได้เล็กน้อยนะครับ ต้องระวังดีๆเลย พอเราแน่ใจแล้วเราค่อยใส่ประกบนะ ไม่งั้นการ์ดจะเสียหายได้นะครับ นี่นะ PA Leader ตัวที่1ของผมนะครับ Smoker นะครับผม ต่อเลยนะ PA Leader เขาว่าเขาไม่นับสล็อตกับ PA ตัวอื่นๆนะครับเป็นตัวแถมนะ carton ละ2ใบโดยประมาณนะครับ ซึ่งคนเปิด carton นี้มันก็ สมมุติว่าลุ้น PA ออกไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีลุ้นพวกนี้อยู่นะ ความยุติธรรมสีขาวสโมเกอร์ อ้าว skill ของพลเอกนะครับจอมพลซากาซึกินะใบเล่นใบค่า ต่อเลย เมาโก้นะครับ skill อีกแล้วนะโอเด้งนะครับผมท่าฟันไคโดนะ เดี๋ยวก่อนนะ super rare ไม่ออกเลยสักใบเนี่ย เปิดมาต้องเยอะแล้วเนี่ย นะ หรือ secret ก็ยังไม่ออกเลยนะ มาแล้ว1ใบสีแดงนะ โปรโตกัส DS นะครับผม เล่นแน่ๆละ4ใบตัวเนี้ยใครจะเล่นหนวดขาวอะนะ เอาไว้ไหนดีไว้ตรงนี้แล้วกัน ใบที่1นะโปรโตกัส DS นะครับ โอเค ดำนะ จอมพลเซนโงคุนะครับ ด้ง PA นะ ตัวฟามิงโก้มาร์คดิวส์นะครับผม มาร์คดิวส์ เอ้า เห็นขาแล้วเห็นไหม สีเขียวนามิแน่นอนครับตัวนี้นะครับ นามิแน่ๆนะ แป๊บหนึ่งนะ หยิบสลิปรอเลย ไม่นามิก็น่าจะเป็นโรบินหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเป็นนามินะ PA นะตัวเนี้ย หรือเปล่าวะPA แหละใช่นามินะครับผม โอ้ สมคุณค่ามากนะครับ แพงแน่นอนนะครับ นามินี่แพงทุกอาร์ตนะครับ top load นิดนึง นะ บล็อกนี้เห็นไหมผมบอกแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยเขาไม่นับนะ PA Leader เนี่ยเป็นของแถมอันนี้คือบล็อกฮิตของมันนะครับสองบล็อกนี้เปิดมาเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ยดูสินะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา recap กันดีกว่านะ เดี๋ยวเรามา recap กันเปิดให้หมดก่อนนะ ยังเหลือ SR อีกเยอะเลยนะ 2-3 ใบอะนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามันออกอย่างนี้แล้วมันจะออกให้อีกไหมนะต้องมาดูกันนะครับ โอเคอินาซึมะนะครับ บาสุรุ skill หนวดขาวนะ SR ไปไหนหมดวะเนี่ย มาแค่ S กับนามินะ มาแล้ว แดงนะครับน่าจะเป็นหนวดขาวแหละคงไม่ S ซ้ำอ่ะเนอะ โอเค มันเป็นไปได้ยากนะที่จะออก SR ซ้ำในบล็อกเดียวแต่ผมไม่รู้เป็นไปได้ไหมนะไม่รู้มีคนเคยได้หรือเปล่านะเป็นแต่ถ้าเกิดเป็น PA กับไอตัวธรรมดาน่าจะซ้ำได้นะครับ แต่ของผม Secret Rare ไม่ออกเลยนะเท่าที่เปิดมาเนี่ย Secret ยัง0ใบอยู่นะครับ นะ ใจเย็นนะเดี๋ยวมันก็มา Secret ที่เราอยากได้ก็มีแค่กุซันแค่นั้นแหละ น้องอุตะนี่ดูทรงแล้ว เอาจากใจเลยไม่น่าจะค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ โอเค มิสเตอร์ทูบอนเครนะครับ ต่อเลยต่อ มาแล้วสีดำนะเป็นสีดำ ปิ้ง คิสรุนะครับ ออกมา3แล้วนะ ออกมา3แล้ว ถ้าเขารวมอันนี้ด้วยก็จะครบแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันรวมไหมเนาะอย่างเมื่อกี้เขารวมให้เขารวมกับอันนี้มานะ รวมกับ S มาหมายถึงบล็อกเมื่อกี้นะ บล็อกนี้นามิเขาจะนับเปล่าไม่รู้ วิสต้านะครับ ซองสุดท้ายนะ ถ้าเกิดว่า super rare ออกก็แสดงว่า เขาไม่นับนะ error ที่กล่องเมื่อกี้เนาะ สโมเกอร์นะ อันนี้ใบธรรมดา อันนี้ PA โอ้ไม่ใช่ครับ แสดงว่าเขานับนะครับ สมมุติว่า ถ้าคุณเปิดได้ PA เป็นsuper rare ขึ้นไปเนี่ย จะนับสล็อตตัวนั้นไปเลยนะ มันจะเบียดบังสล็อตของ super rare ที่คุณจะได้ที่เขาการันตีให้ 4 ใบนะครับผม อย่างเช่นบล็อกเนี้ยเนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะที่ออกมา โอเค ถึงจังหวะ recap แล้ว สักครู่นะครับ rare ขอเก็บนะ ไม่ต้องโชว์ให้ใครดูหรอก rare มันเกลื่อนนะครับ มาเดี๋ยวจะ recap ให้ดูนะ แยกประเภทก่อน อ่ะโอเค อันนี้ก่อนเลยนะ อันนี้เป็นด้งนะ แล้วก็บล็อก topper นะ ออกมาเป็นหมีกับทาชิงินะครับ โอเค SR ที่ได้นะ คิซารุ นะ1ตัว โจรสลัดหนวดขาวนะ2ตัวนะครับ โปรโตกัส DS 1นะครับ อาคาอินุ1นะ แล้วก็มังกี้ดีลูฟี่สีฟ้านะครับ1แล้วก็ PA นะครับ เป็นนามินะ ฟิล์ม PA สีเขียวนะครับ กับS นะ ไม่ใช่ Ghost Rare นะครับ S เป็น Parallel Art ทั่วไปนะครับ แต่ก็สวยนะครับ Leader PA นะครับ Smoker นะครับผม โอเค วันนี้นะครับ ก็จบคลิปลงแค่นี้แล้วกันเนอะยังไงก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม คอนเทนต์ One Piece ของเราจะมีเรื่อยๆนะครับ ก็รบกวนติดตามด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ